แจกสูตรซอสกะเพราค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำทานที่บ้านหรือว่าทำขายก็ได้นะคะ แต่ว่าสูตรนี้นะคะ ยิ้มจะพาทุกคนมาดูสูตรเจ แต่ถ้าใครไม่ทานเป็นสูตรเจนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนตัวเครื่องปรุงจากสูตรเจเป็นสูตรทั่วไปได้เลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีซอสน้ำมันหอยเห็ดหอมนะคะ แล้วก็น้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ อยู่ที่พี่ๆเลือกยี่ห้อได้เลยนะ แล้วก็ตัวรสดี อันนี้จะเป็นรสเห็ดหอมนะคะ เพราะว่าเราทำสูตรสูตรเจนะ อันนี้เป็นน้ำตาล นะคะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวโนโซเดียมรสเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เพิ่มสีสันเป็นซีอิ๊วดำเจเหมือนกันนะคะ ก็พาทุกคนมาเห็นเครื่องปรุง ถ้าใครที่ไม่อยากทำสูตรเจก็เปลี่ยนน้ำมันหอยเป็นน้ำมันหอยปกติทั่วไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรายังไม่ตั้งไฟนะ ทุกคนเทส่วนผสม ส่วนผสมตัวนี้นะคะ ยิ้มจะใช้ตัวน้ำมันหอยหนึ่งขวดนะคะ เทลงไปเลยหนึ่งขวด หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเพื่อปรุงรสชาตินะ ยิ้มจะใส่ไปก่อนหนึ่งกระบวย หนึ่งกระบวยแบบนี้นะคะ ใครอยากได้พิกัดกระบวยแล้วก็หม้อนะคะ ตัวนี้นะมินิมอลมากๆ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ในตะกร้าแล้วกันนะคะ หลังจากนั้นเทน้ำมันมะกอกลงไปนะ หรือว่าพี่ๆใช้น้ำมันทั่วไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลทรายใส่ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยตัวรสดีเห็ดหอมนะคะ ตัวนี้จะไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เลยนะ แต่ว่าถ้าพี่ๆไม่ทำสูตรเจก็เปลี่ยนตัววัตถุดิบเครื่องปรุงเท่านั้นนะคะ อันนี้ใส่ซีอิ๊วดำหวานไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้สีสันมันสวยเวลาเราผัดนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะ ข้อดีของการเตรียมซอสแบบนี้ไว้นะ ไม่ว่าจะทำทานหรือว่าทำขายหน้าร้านเนี่ย เราไม่ต้องยุ่งยากหรือว่ามากะมาเตรียมวัตถุดิบหลายๆอย่าง เวลาเราใส่ลงไป เวลาเราผัดมันยุ่งยากนะทุกคน ถ้าเราทำซอสสำเร็จแบบนี้มันจะง่ายมากๆ แล้วก็รสชาติมันจะได้มาตรฐานทุกๆจานนะคะ เราจะชิมก่อนว่าเราชอบรสชาติแบบไหน แล้วบอกเลยลูกค้าสั่งหรือว่าเราทำทานกี่ครั้งก็อร่อยเหมือนกัน หรือว่าใครที่ไม่มีฝีมือในการทำกับข้าวก็จะสามารถทำแล้วอร่อยเหมือนที่เราทำได้เลยนะ ถ้าเรามีซอสสำเร็จแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะ ถ้าอันนี้ถามว่าอันนี้พอเราคนเรียบร้อยแล้วอ่ะ เราก็ใช้ได้แล้วนะทุกคน แต่ว่ายิ้มอ่ะจะตั้งไฟเพื่อให้มันเอ่อเก็บรักษาได้นานนะ ทีนี้ยิ้มก็จะเติมน้ำเปล่าที่ล้างขวดน้ำมันหอยลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ลดความเข้มข้นนะคะ ไปอีกนิดนึงเพื่อให้มันมีน้ำหน่อยนึงนะคะ หลังจากนั้นตั้งให้เดือดได้เลยนะ แล้วก็ชิม ถ้าใครที่แบบชิมแล้วจะเพิ่มเติมอะไรก็เพิ่มได้ตามความชอบเลย วันนี้ก็เอาสูตรซอสกะเพราสำเร็จมาฝากพี่ๆทุกคน ทำกินก็ได้ทำขายก็รวยนะคะ ใครสนใจพิกัดเครื่องครัวนะคะ ยิ้มทิ้งไว้ในตะกร้าแล้ว มีหม้อมีชุดตะหลิวมินิมอลมากๆนะคะ สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลย